สติคือเครื่องระวังรักษาจิตเมื่อมีสติเป็นเครื่องรักษา ย่อมไม่ถูกกิเลสมาทำลาย ย่อมไม่ถูกกิเลสรบกวน ย่อมไม่ถูกกิเลสเหยียบย่ำทำลาย รักษากันอยู่ไม่หยุดไม่ถอย กิเลสก็ค่อยเบาลงไป นี่คือวิธีการของผู้จะนำตนให้หลุดพ้นจากทุกข์ ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นมัชฌิมา คือท่ามกลางแห่งมรรค ผล นิพพาน อยู่เสมอ และท่ามกลางได้แก่ความเหมาะสมแห่งการแก้กิเลสทุกประเภทอยู่เสมอ ไม่มีกิเลสประเภทใดที่จะนอกเหนือไปจากมัชฌิมาปฏิปทาของพระพุทธเจ้าได้ และไม่มีกิเลสประเภทใดที่จะไม่ตายไม่ชิบหาย เพราะมัชฌิมาปฏิปทานี้ ถ้าเรานำมาใช้ให้เหมาะสมกับกิเลสประเภทนั้นๆ ด้วยความเอาจริงเอาจัง หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน